เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าพระคาถาพาหุงต่อ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทที่หกนะครับ พระคาถาพาหุงบทที่หก มีพระคาถาว่า สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุง วาทาปิโรปิตมะนัง อธิอันตภูตัง ปัญญาปทีปชลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ แปลเป็นไทยว่า พระจอมมุนีผู้รุ่งเรืองด้วยแสงสว่างคือปัญญา ได้เอาชนะสัจจนิครน ผู้มีความคิดมุ่งหมายในอันที่จะละทิ้งความสัตย์ มีใจคิดที่จะยกถ้อยคำของตนให้สูงประดุจดั่งยกธง และมีใจมืดมนยิ่งนัก ด้วยการแสดงเทศนาให้ถูกใจ ขอพรชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น เนื้อความในพระคาถานี้ก็จะกล่าวถึงเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาล ณ เมืองเวสาลี มีอาจารย์นิครนหญิงคนหนึ่ง และชายคนหนึ่ง ทั้งสองต่างเล่าเรียนวาทะการโต้วาทีมาจำนวนห้าร้อยวาทกรรม ทั้งสองคนมีปัญญาอันยอดเยี่ยม ได้ทำการโต้วาทีกัน ก็ไม่มีผู้ใดแพ้ ไม่มีผู้ใดชนะ กษัตริย์ลิชวีจึงเชิญให้ทั้งสองอยู่เป็นอาจารย์ของพระกุมาร ในเวลาต่อมาเมื่อนิครนทั้งสองได้อยู่ร่วมกัน จึงให้กำเนิดบุตรคนหนึ่งและธิดาอีกสี่คน ทั้งห้าคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบัณฑิต เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาธิดาสาวทั้งสี่นั้นได้มีโอกาสโต้วาทะกับพระสารีบุตร และได้พ่ายแพ้ไป ต่อมาธิดาทั้งสี่จึงได้ตัดสินใจขอเข้าบวชในสำนักภิกษุณี และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ส่วนบุตรชายอีกคนนั้น มีชื่อว่าสัจจกะนิครน สัจจกะนิครนเป็นผู้มีปัญญามาก เพราะได้เล่าเรียนหนึ่งพันวาทกรรมจากบิดาและมารดา และยังได้ไปเรียนที่สำนักอื่นๆอีกมากมาย ต่อมาก็ได้เป็นอาจารย์ของพระกุมารของกษัตริย์ลิชวี ในพระอรรถกถาพระพุทธเจ้าทรงเรียกสัจจกะนิครนนี้ว่า อัคคิเวสนะ ในยุคสมัยนั้นมีอาจารย์นิครนผู้มีปัญญามากอยู่จำนวนเจ็ดคน ได้แก่ หนึ่ง ปุรณกัสสปะนิครน สอง โมคคลิโคสาลนิครน สาม อชิตะเกสกัมพลนิครน สี่ ปกุทะกัจจายนะนิครน ห้า สัญชัยนิครน หก เวรัฐบุตรนิครน เจ็ด อัคคิเวสนะนิครน แต่ผู้ที่มีปัญญามากที่สุด และมีไหวพริบ มีวาจาแหลมคม จนอาจารย์นิครนอื่นๆไม่มีใครสามารถโต้วาทะได้ นั่นคือสัจจกะนิครน หรืออัคคิเวสนะนิครน สัจจกะนิครนนั้น จึงมีความทะนงตนเองว่าเป็นผู้รู้มาก เขาถึงกับเอาแผ่นเหล็กมารัดไว้ที่ท้อง เพราะเกรงว่าท้องจะแตกตายเนื่องจากความเชื่อว่าภายในท้องของเขานั้นเต็มไปด้วยความรู้ และด้วยเหตุแห่งความหลงตนเองนั้น ทำให้สัจจกะนิครน กล้าประกาศท้าทายว่าในทั่วทั้งเวสาลีนั้นไม่มีสมณะพราหมณ์คณาจารย์หรือแม้แต่พระอรหันต์องค์ใดที่มีปัญญาสูงส่งสามารถโต้ตอบปัญหากับเขาได้เลย โดยไม่ประหม่าไม่หวั่นไหว เขาคุยโอ้อวดถึงขั้นว่าอย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้แต่เสาศิลาหากโต้ตอบปัญหากับเราแล้ว เสานั้นยังต้องประหม่ายังสะทกสะท้านและหวั่นไหวไปในที่สุด เหตุด้วยความเชื่อมั่นในความรู้ของตน สัจจกะนิครนก็มักจะคอยหาเรื่องโต้ปัญหาต่างๆกับบรรดาพระสาวกอยู่เสมอ และในวันหนึ่ง สัจจกะนิครนก็ได้พบกับพระอัสสชิเถระ ผู้เป็นอาจารย์ของพระสารีบุตร เขาได้ถามกับพระอัสสชิว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนอะไร พระอัสสชิตอบว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนของเรา สัจจกะนิครนเมื่อได้ฟังดังนั้นก็มีความคิดที่เป็นตรงกันข้าม ดังนั้นแล้วเขาจึงได้ประกาศตนว่าจะเอาชนะพระพุทธเจ้าด้วยวาทะของตนให้ได้ ในเวลาต่อมาสัจจกะนิครนได้รวบรวมลูกศิษย์ประมาณได้ห้าร้อยคน แล้วเดินทางมุ่งหน้าเพื่อไปถามปัญหากับพระพุทธเจ้าที่ป่ามหาวัน เมื่อสัจจกะนิครนพร้อมด้วยลูกศิษย์เดินทางมาถึงที่ป่ามหาวันแล้ว การโต้ตอบปัญหากับพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้เกิดขึ้นตามลำดับดังนี้ สัจจกะนิครนทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนพระสมณโคดม ได้ยินว่าท่านสอนว่าขันธ์ห้านั้นไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนของเราใช่หรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ คำสอนของเราคือ รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตัวตนของเรา สัญญาไม่ใช่ตัวตนของเรา สังขารไม่ใช่ตัวตนของเรา วิญญาณไม่ใช่ตัวตนของเรา เหตุนี้สังขารทั้งหลาย จึงไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ สัจจกนิครนทูลถามต่อว่า ดูก่อนพระสมณะโคดม ธรรมดาพืชพันธุ์เจริญงอกงามได้ เพราะอาศัยแผ่นดินฉันใด บุคคลก็ย่อมต้องมีรูป มีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณ เป็นตัวตนของเราฉันนั้น พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ท่านเชื่อว่ารูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ สัจจกนิครนกล่าวตอบว่า ถูกแล้วพระสมณโคดม เราเชื่ออย่างนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นเราจักสอบถามท่านว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลและพระเจ้าอชาตศัตรูอาจฆ่าคนที่ควรฆ่า พึงให้คุณและให้โทษบุคคลในพระราชอาณาเขตของพระองค์ใช่หรือไม่ สัจจกานิครนกล่าวตอบว่า ถูกแล้วพระสมณโคดม อย่าว่าแต่พระเจ้าปเสนทิโกศล และพระเจ้าอชาตศัตรูเลย แม้เจ้าวัชชีและเจ้ามัลละก็อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ ในแว่นแคว้นของตนได้เช่นกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ถ้าเช่นนั้นจะกล่าวว่ารูปเป็นตัวตนของเราได้อย่างไร หากรูปเป็นของเรา เราต้องเป็นผู้กำหนดรูปของเราเองมิใช่หรือ ลำดับนั้นสัจจกนิครนนั่งเงียบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามสัจจกนิครนซ้ำอีกครั้ง แต่สัจจกนิครนก็ยังนิ่งเฉย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ บัดนี้ไม่ใช่การที่ท่านควรนิ่งอยู่ ท่านรู้หรือไม่ว่าผู้ใดอันตถาคตถามปัญหาที่ชอบแก่เหตุแล้วถึงสามครั้งนั้น แล้วมิได้แก้ ศีรษะของผู้นั้นจะต้องแตกออกเป็นเจ็ดเสียง สัจจกนิครนเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็ตกใจกลัว แล้วทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ขอท่านจงถามต่อเถิด ข้าพเจ้าจักแก้บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ท่านเชื่อว่ารูปเป็นตัวตนของเรา แสดงว่าท่านมีอำนาจในรูปของท่านดังนั้นหรือ สัจจกนิครนตอบว่า มิได้เลยพระโคดมผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามต่อว่า ดูก่อนอัคคิเวสสนะ ท่านเชื่อว่าเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เป็นตัวตนของเรา ดังนั้นท่านจึงมีอำนาจในเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ว่าเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเถิด อย่างนี้หรือ ลำดับนั้นสัจจกะนิครนกล่าวตอบว่า มิได้เลยพระโคดมผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามต่อว่า ดูก่อนอัคคิเวสสนะ ดังนั้นท่านจะว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเที่ยงหรือไม่หนอ สัจจกะนิครนกล่าวตอบว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าถามต่อว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข สัจจกะนิครนกล่าวตอบว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามต่อว่า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนอยู่ ควรหรือที่จะเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา สัจจกะนิครนกล่าวตอบว่า ข้อนั้นไม่ควรเลยพระโคดมผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าถามต่อว่า ดูก่อนอัคคิเวสสนะ ผู้ใดติดทุกข์ เข้าถึงทุกข์แล้ว กล้ำกลืนทุกข์แล้ว ยังเห็นว่าทุกข์นั้นเป็นของเรามีอยู่จริงหรือ สัจจกะนิครนกล่าวตอบว่า ไม่มีเลยพระโคดมผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามต่อว่า ดูก่อนอัคคิเวสสนะ เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านติดทุกข์ เข้าถึงทุกข์ กล้ำกลืนทุกข์แล้ว ยังตามเห็นว่าทุกข์นั้นเป็นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา ดังนี้หรือ สัจจกะนิครนกล่าวตอบว่า มิใช่เลยพระโคดมผู้เจริญ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสต่อว่า ดูก่อนอัคคิเวสสนะ บุรุษต้องการแก่นไม้ ถือเอามีดคมไปสู่ป่า ได้ตัดฟันต้นกล้วยใหญ่ต้นหนึ่ง เขาก็ไม่พบแม้แต่กระพี้และแก่นฉันใด ดูก่อนอัคคิเวสสนะ ท่านอันเราซักไซ้ไล่เลียงแล้ว ก็ว่างเปล่าในถ้อยคำของตนเองเหมือนต้นกล้วยฉันนั้น ท่านกล่าววาจาในที่ชุมชนเมืองเวสาลี ว่าไม่มีสมณะพราหมณ์คณาจารย์หรือแม้แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใด ที่โต้ตอบกับท่านได้ โดยไม่เกิดอาการประหม่าหวั่นไหว ไม่มีเหงื่อไหลจากรักแร้แม้แต่คนเดียว ดูก่อนอัคคิเวสสนะ บัดนี้หยาดเหงื่อของท่านหยาดลงจากหน้าผาก ไหลลงยังผ้าห่มแล้วตกลงที่พื้น ส่วนเหงื่อของเราหามีไม่ เมื่อได้ฟังเช่นนี้แล้ว สัจจกะนิครนก็นั่งนิ่งคอตก ก้มหน้าหมดปฏิภาณพ่ายแพ้แก่พุทธปัญญาของพระพุทธองค์ และได้นิมนต์พระพุทธเจ้าไปรับภัตตาหารที่อารามของตนในวันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับด้วยดุษณียภาพ ลำดับนั้นสัจจกะนิครนก็ทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับนิมนต์แล้ว จึงได้บอกกับพวกเจ้าลิชวีเหล่านั้นว่า เจ้าลิชวีทั้งหลายเอ๋ย ขอท่านจงฟังข้าพเจ้า พระโคดมพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ที่ข้าพเจ้านิมนต์แล้วเพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ หากพวกท่านจะนำอาหารใดมาเพื่อข้าพเจ้านั้น ก็ขอให้พวกท่านจงเลือกเอาอาหารที่ดีที่สุด ที่สมบูรณ์แล้วถวายแก่พระโคดมเถิด ลำดับนั้นเมื่อล่วงราตรีนั้นไปแล้ว เจ้าลิชวีเหล่านั้นก็ได้นำภัตตาหารประมาณห้าร้อยสำรับไปให้แก่สัจจกะนิครน สัจจกะนิครนก็ได้จัดของเคี้ยวและอาหารอันเป็นของฉัน อันปราณีตในอารามของตน แล้วได้ไปทูลบอกการแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เวลานี้เป็นการอันสมควรแก่ภัตตาหารแล้ว เวลานี้ภัตตาหารทั้งหลายสำเร็จแล้วแก่พระองค์พระเจ้าข้า ครั้งนั้นในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองผ้าแล้ว ทรงถือเอาบาตรและจีวร เสด็จไปสู่อารามแห่งสัจจกะนิครน ทรงประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ถวาย พร้อมด้วยหมู่แห่งพระภิกษุสงฆ์ ครั้งนั้นสัจจกะนิครนได้ถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยมือของตนเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยเสร็จแล้ว ก็ทรงนำพระหัตถ์ออกมาจากบาตร สัจจกะนิครนจึงถือเอาอาสนะอันต่ำ นั่งในที่สมควรแล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญขอบุญและผลบุญในทานนี้ จงมีเพื่อความสุขแก่ทายกทั้งหลายเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ บุญและผลบุญในทานนี้ อาศัยทักขิไณยบุคคล ที่ยังไม่สิ้นราคะ โทสะ โมหะเช่นเดียวกับท่าน จักมีแก่ทายกทั้งหลาย ส่วนบุญและผลบุญที่อาศัยทักขิไณยบุคคล ที่สิ้นราคะ โทสะ โมหะ เช่นกับเราจักมีแก่ท่านดังนี้แล ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับพระคาถาพาหุงบทที่หก ชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่อสัจจกะนิครน ชัยชนะครั้งนี้ก็จะแสดงถึงพุทธปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผ่านการโต้ตอบกับสัจจกะนิครนหรือว่าพวกเดรัจฉีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ